สวัสดีค่ะ ทริปนี้ก็เจอกับแม่ตู่หนูเตยอีกแล้วนะคะ จะชวนเพื่อนๆกลับอุบลไปเที่ยวตลาดชายแดนสปป.ลาวกันค่ะ ทริปนี้เราจะไปที่ตลาดชายแดนช่องตาอูค่ะ ก็จะอยู่ที่อำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ สำหรับการจ่ายค่าด่านนะคะ ก็จะมีที่ สามสิบ บาทค่ะ รถยนต์คันละ หกสิบ บาท ส่วนผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปคือเข้าฟรีค่ะ ตลาดชายแดนนี้ก็จะเปิดทุกวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะ ตลาดนี้นะคะก็จะเป็นตลาดชายแดนอาหารป่าก็จะมีของใช้อุปโภคบริโภคทั่วไปค่ะ จะเป็นตลาดที่ไม่ใหญ่มากนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นอาหารป่าเยอะมากเลยค่ะ สำหรับการสัญจรที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์วินซาเล้งพ่วงข้างค่ะ สำหรับรับส่งนักท่องเที่ยว
ผ้าถุงลายสวย
ตลาดที่นี่นะคะ แม่ก็จะชอบแวะมาหาไอเดียทำลายผ้าค่ะ
ผ้าถุงลายผ้าถุงสวยนะ
ร้านผ้าไหมลาวนะคะ แม่จะชอบมากเลยค่ะ จะชอบมาดูลายผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
แต่ลายสวยสวย
จะมีทั้งไหมเทียมไหมลาว แล้วก็จะเป็นผ้าฝ้ายค่ะ มีเครื่องจักสานหลากหลายค่ะ แต่แม่รู้สึกว่าตลาดที่นี่รู้สึกว่าจะเงียบเหงามากกว่าเดิมนะคะ หลังจากโควิดค่ะ ช่วงโควิดเขาก็จะปิดไปยาวมากเลย สำหรับตลาดชายแดนสปป.ลาวนะคะ ถ้าแม่ผ่านมาแม่จะชอบร้านผ้าที่ลาวมากเลยค่ะ ผ้าที่ลาวก็จะมีลายที่สวยๆ เยอะมากค่ะ จะมีทั้งไหมลาว ผ้าฝ้าย ไหมเทียม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคล้ายๆชุดประจำชาติที่ผู้หญิงลาวส่วนใหญ่เขาสวมใส่กันค่ะ ผ้าถุงก็จะดูเรียบร้อยมากเลยค่ะอ่าต่อไปเราไปดูอาหารเช้าประเทศลาวกันค่ะ เขาเรียกอีหยังเกาะ
เยียบาเต้
บักเต้ง
บาเต้ก่อนสาว
มันคืออะไร มันเป็น มันเป็นเห็ดบ่
วิธีการ
อ่ะ เอาไปชิมหนึ่งอัน
อืม แล้วอยู่ไม่อยากออกยาสูบข้างใน
แล้วเขาก็ต้องเอาไปย่างกัน ก็จะเอาไปย่าง หนูมียี่สิบไหม
อยู่ในกระเป๋าแม่
เอ ไปชิมก่อนเดี๋ยวไปเอาผัก ถ้าเป็นไทยอันนี้เขาเรียกขนมปังฝรั่งเศสแต่ที่ที่เราเรียกว่า เอออ๋อมันมีหมูด้วยปะ นี่อย่างก็เขาเอิ้นอย่างก็
ฉลาม
ไม่ใช่มันเป็นอาหารเช้าประเทศลาว
ปิ้ง
ขนมปังครับอย่างวะ รสชาติดิ
ชิมเอา อธิบายไม่ถูก
มันมีหมู
อืม
มีอะไรอีก
มีหอม
มีหมูมีหอมมีเห็ด เอาไปให้พ่อใหญ่กิน
หน่วยคือบ่แดง ไม่ว่าตัวนี้แซ่บตัวสีแดง
อ่ะจักบาทคะ
หาที่บาท
หนึ่งอันบ่ห้าสิบ สุกแล้วบ่เนี่ย
สุกแล้วเลย
หนึ่งอันห้าสิบสองอันหนึ่งร้อยหนู หนูมีแบงค์ร้อยไหมแม่ยืมหน่อย อายืม ของกิน กลับไปเดี๋ยวแม่โอนคืนให้ <laughs>
ไงทำว่ากับแม่ลูกสาวกัน
ไป
เท่าไหร่ห้าสิบบาท
อันละห้าสิบสองอันหนึ่งร้อย
อ้าวซื้อสองอันเหรอ
ใช่ไหม ดูปะ
ซื้อ
สีนี่แซ่บกว่าสีแดง
เออ โลละร้อย
บาท
เอา
เอาสี่สิบบาท
อุ้ยอันนี้เขาก็ได้
สามสิบห้า
ก็กิน
บาท อันนี้ไฟส่งเจ้าขึ้นเหรียญสิบ เออให้สี่สิบกับหอมสามสิบห้ากับทอนห้าบาท
เอาถุงเอาถุงละโล ถุงละโลสองถุง เออเพราะว่า ป้าจวนป้าจวนฝากถือ อืม
จ้ามาละสิบบาทสิบบาท เอาครบรวดละแปดสิบมาเลือกได้ สิบบาทเด้อของปีกสิบบาท
ไม่แค่ถามดู
มันมันมันละสิบบาทตัวนี้สี่มันห้าสิบก็ได้
อันนี้
สี่มันห้าสิบ เอามันเด้อมาเด้อสิบบาทสิบบาทนี่แม่มามา
เอา เอาอันนี้
ครบครบรวดละแปดสิบแปดสิบ
หลังจากเดินไปสักพักนะคะ ซึ่งยังไม่ทั่วตลาดค่ะ ฝนก็ตกอย่างหนัก เราก็จะ หยุดเลยค่ะ ไม่ได้เดินไปไหนอีกเลย ทริปนี้ก็พาเพื่อนๆไปชิมอาหารเช้าประเทศลาว ตัวนี้น่าจะเป็นเบียร์ของฝั่งลาวค่ะ เบียร์ไซง่อน จุดที่รถมอเตอร์ไซค์ซาเล้งนะคะ ขับวินรับจ้างก็จะจากจุดนี้ไปที่ตลาดค่ะ ก็ไกลพอสมควรค่ะ จากนั้นเราก็จะข้ามมาที่ฝั่งไทย แล้วก็จะแวะไปที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์ อำเภอโขงเจียมค่ะ ค่ะ แม่ตู่หนูเตยก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกๆท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ เราไม่ค่อยได้เจอกันนานมากเลยค่ะ เพราะว่าแม่ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปจริงๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ
หกสี่